ดูเหมือนว่าฉันเนี่ยจะตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องที่ปิดตายกับ ผู้หญิงคนหนึ่งครับ ออกไปดีกว่า เอ๊ะ ออกจากห้องมา ก็เจอห้องอีกห้องหนึ่งครับ เจอห้องแล้วก็เจอปุ่มครับ กดซูดิ เฮ้ย คืออะไรอะ เอ๊ะ ดูเหมือนจะมีทางตรงนี้ครับ เฮ้ย เชี่ย โอ้โห นี่ฉันอยู่ในบ้านที่แปลกประหลาดครับผม ให้ตายเถอะ อ๊ะ ตกใจหมดเลย ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นห้องที่ดูไม่มีพิษมีภัยนะ ต่างจากทางเข้าเมื่อกี้ครับ ดูเหมือนที่นี่จะเป็นสถานที่ที่ถูกสร้างมาและจัดไว้ให้คนอย่างพวกเราเข้ามาท้าทายครับ แม้ภายนอกมันจะดูสวยงาม แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ดำมืด แอบซ่อนอยู่ในรูปลักษณ์ของสถานที่แห่งนี้ครับ กดปุ่ม เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ มนุษย์ แกถูกจับแล้ว แกต้องหาทางออกจากนี่ให้ได้โดยการผ่านด่านสุดหิน ถ้าแกหนีออกไปไม่ได้ แกจะต้องตายอยู่ที่นี่ แล้วคือผม คือผมต้องไปทางไหนเอ่ยครับ แล้วผมต้องไปทางไหนต่อครับ โอเค เฮ้ย มันหายหน้าไปแล้วครับ เชี่ย อาจจะเป็นบ้านผีสิงนะครับ เราหลุดเข้ามาอยู่ในอะไรสักอย่างครับ เอ๊ะ กดปุ่มสิ มีอะไรเกิดขึ้นนะ ประตูด้านล่างครับ โอเค อุ้ย กดปุ่มครับ เจอห้องแล้วก็กดปุ่มเข้าไปอีกทีนึง โอ้โห ทุกอย่างในนี้มันดูน่ารักนะครับ แต่ขัดจากไอ้รูปลักษณ์ที่มีผีอยู่นะครับผม โอเค ดูเหมือนมันอยากจะจับเรามาท้าทายสินะ <laughs> แกจับผิดคนแล้ว เพราะว่าฉัน เดี๋ยวลองท้าทายด่านแข็งแกร่งมาลักมากมายนะครับ ตั้งใจเล่นดีกว่าครับ อย่าเพิ่งพูดเยอะครับ เราต้องใช้สมาธิในการมองมองแล้วก็กะจังหวะดีๆครับ เพราะว่าสีมันใสมากครับ โอเค ประตูนี้ปิดอยู่ครับ รู้สึกว่าเราต้องขึ้นไปด้านบนนะ เพราะมันมีลูกศรบอกอยู่ ดูทางมันมองยากมากเลยนะครับ คือมันใสไปกับพื้นหมดเลยอะ สีห้องอะไรพวกนี้ก็ใสไปหมดเลยนะครับ โอ้ แต่ก็นั่นอย่างที่ผมบอกว่า ผมคือคนที่อ้าโม้อีกแล้วก็ตายอีกแล้วพอจะโม้ทีไรนะมันตายทุกทีเลยนะ แม่เสียดายจัง ฮ่าโอเค ดูเหมือนเราจะออกจากที่นี่ไปได้แล้วนะครับ ไปกันต่อ โผล่ขึ้นมาในห้องที่ เหมือนเป็นห้องเก็บของครับ ประตู โอ้โหไม่น่าเดินเข้าไปครับแป๊บนึงเปิดประตูก่อน ไม่น่าเดินเข้าไปเลยอ่ะดูดิ ดูห้องดิ มีตู้เพลงมีโคมไฟ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่ะ เปิดเพลงดีไหม มันต้องเปิดเพลงว่ะ อ๋อ เฮ้ย อะไรอ่ะ หายแล้วทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ แกไม่รอดแน่ เจ้ามนุษย์ คืออะไรอ่ะ ต้องทำอะไร เอ๊ะเปิดประตูไปได้เลยครับ เชี่ยมันหลอกเราเว้ย โอ้โห ไอเด็กที่นี่มันจะวิ่งไล่เราปะเนี่ยจะไม่วิ่งไล่ใช่ไหมไม่มีทางหรอกค่ะหนูเป็นตุ๊กตานะกูเชื่อมึงแล้วกันนะไอ้เปรต ถ้าไม่ไว้ใจขอเดินหันหลังแล้วกันครับ มันอาจจะเป็นแค่พ็อปก็ได้นะโอเคกดปุ่มเลย ประตูเปิดแล้วครับ โอ้โห คือเรามีไฟแช็กแต่ไฟแช็กมันไม่มีแสงสว่างมันให้มาทำไมวะ ถือเป็นด่านการท้าทายที่ ทำขนลุกได้ระดับหนึ่งเลยแล้วกันนะ บรรยากาศมันช่างกินเข้าไปในกระดูก ฝังลงลึกไปในสันใน แต่ฉันก็หวังว่า ฉันจะต้องออกจากที่นี่ไปให้ได้ครับสีฟ้าสีแดง สีฟ้า สีแดงแล้วก็สีแดง แล้วก็ทื่อดึง easy เราต้องโดดลงไปตรงนี้สินะโอเค เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ นี่มันคือห้องเดิมปะ เรากลับมาที่ห้องแรกที่เรา เกิดมาครับผมเปิดประตูสิ ไม่ใช่ครับ มันเป็นลูปนรก เปิดมาเจอห้องเดิมครับ หมายความว่ายังไงแน่เนี่ย ไปต่อสิ เอ๊ะ มันก็ยังเป็นห้องเดิมที่เราเข้ามาเมื่อกี้ มันต้องจับผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไปต่อ มันจะไม่มีผีตุ้งแช่เราใช่ไหมอ่ะ คือมันทำผมระแวงเพราะว่ามันมีไอ้ คุณลุงหน้ากากตัวใหญ่ๆอ่ะ มันทำผมระแวงไปแล้วครับว่าเปิดไปจะเจอผีหรือเปล่าเนี่ย นี่คืออ๋อก็ไม่รู้ไงเมื่อกี้อ่ะก็เดินไปดินะครับนะ โห ไฟแช็กผมบั๊กปะวะทำไมไฟแช็กมันดูไม่ทำงานอ๋อ ไฟแช็กทำงานแล้วครับต้องกดคลิกครับผมโห มันมีกี่ด่านกันแน่เนี่ย คุณลุง ปล่อยผมไปเถอะ ผมไม่ไหวแล้วกดปุ่ม มา โอ้โหอะไรวะเนี่ย ดูไม่น่าไว้ใจสุดๆเป็นห้องโล่งๆครับ มีอะไรอยู่ด้วยนะเฮ้ย คืออะไรอะ คืออะไร โกโกวาเหรอโกโกวาปะเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่โกโกวา แต่เป็นเลเซอร์ครับผมดูมุมดูเหลี่ยมที่ควรไปดีกว่าครับ ผมว่าตรงเนี้ยดีแล้วทำไมมันต้องเอาหน้าเด็กคนนั้นมากดดันเราด้วยวะเนี่ยโอเคไปไปครับ โอ้ เอ๊ะ โอ้ แล้วก็ไปตรงกลาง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  ค่อยๆไป อึ๊บโอ้ด่านนี้มันก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ <coughs> เพราะว่าเราต้องจริงจัง โอเค ผ่านแล้วครับ คือเราต้องไปไหนต่อเนี่ย จะแดกกูไหมเนี่ยเด็กน้อย ไม่เนาะไม่ทำอะไรกันนะ โอเคครับ กดแล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่ จะแดกกูเปล่า โอเค น้องว่าจะล่อแต่แล้ว เราน่าจะต้องตามเด็กน้อยลงไปหรือเปล่าวะ คือมันไม่มีทางไปแล้วอะ เฮ้ย โอเค ไป ลงมาแล้วกลายเป็นที่ที่ดูไม่เป็นมิตรเอาซะเลยนะครับ ข้างล่างนี้ดูเหมือนเป็นน้ำกรดนะ แล้วก็ห้องที่สกปรกแบบนี้หืม ห้องนี้มันเปรียบไปด้วยความน่ารักกับความโสมมจริงครับผม ไปกันดีกว่าครับ อย่าเสียเวลา เราเสียเวลาที่ห้องเลเซอร์เมื่อกี้ได้นานมากพอแล้วนะครับนะ เราต้องเร่งนะ ถ้าเราอยากออกจากที่นี่นะครับ เอ้า นี่หัวน้องไง หัวน้องจริงด้วยครับ น้องเป็นแค่ของเก็บที่เอามาตั้งโชว์เฉยๆนะ โอเค กดปุ่ม ฮะ ทำไมกดปุ่มแล้วหัวน้องหันมาตลอดเลยอ่ะจะกินกูปะเนี่ยอ๋อดูเหมือนเราอาจจะเดินลงไปในน้ำได้แล้วหรือเปล่า อ๋อโอเค เราปิดสัญญาณไฟฟ้าเรียบร้อยครับผม โอ๊ยโอ๊ยเป็นไรเนี่ยอ๋อ ทำไมขึ้นไม่ได้โอเค โอ้ย เมื่อไหร่จะได้ออกจากที่นี่สักทีนะ ไม่ไหวแล้วอะ เอ๊ะ ทางไหนเนี่ย เฮ้ยทางนี้หรือเปล่าเฮ้ย โถ่เอ้ยลุง ฆ่ากูปะเนี่ย หัวใจเกือบวาย แล้วคือดีนะที่มันมีไฟชักนะ คือถ้าไม่มีไฟแช็กเนี่ย ก็แย่นะครับ เฮ้ ดูดิ มันดูออกเป็นความน่ารักนะพอนึกถึงว่าห้องบรรยากาศมันก็ดูเป็นน่ารักนะถูกไหม กดปุ่มสิ นะ โอเคเนี่ยดูดิ พอเปิดไฟแล้วห้องมันดูน่ารักครับ ฉันจำได้ว่าในช่วงเริ่มต้นฉันเจอผู้คนที่เดินไปมากับฉัน แต่ตอนนี้พวกเขาหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นะ เอ๊ะ เรามาถึงตรงนี้แล้วอะอ๋อปีนขึ้นไปครับผม เป็นห้องดูดิ มันเหมือนกับเป็นโรงละครหรือโรงหนังที่มันเซตฉากไว้ให้เราเนี่ย มาผ่านด่านครับแล้วใครคือผู้บงการอ่ะ ไอ้นั่นแน่นอนครับไอ้ลุงที่มันโผล่มาเมื่อกี้ โห ท่อนี้โดนได้หรือเปล่าเนี่ย โดนได้แหละนะครับ แต่อย่าโดนก็ดีที่สุดนะครับ เราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย น่าจะต้องโดดลงไปครับ ปึ๊บอ่ะเรียบร้อยแล้ว รอดไหมเนี่ย เฮ้รอดครับ อึ๊บ โอเคหุยมีกล่องอะไรด้วยเก็บไม่ได้นะ ไปกันต่อครับ โห ทำไมเจอห้องโล่งๆแบบนี้บ่อยจังเลยอ่ะ รีบไปดีกว่าครับ ไม่อยากอยู่นานอ่ะ คือมันไม่น่าไว้ใจเลยอ่ะ โอเค ดูดิมันมืดอ่ะรอบข้างมันมันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเรานะ ฉันอยากออกไปหาพ่อแม่แล้วอ่ะ เอ๊ะ ที่นี่คือเหมือนห้องควบคุมอะไรสักอย่างครับ กดปุ่มอีกแล้วกดปุ่มอีกแล้ว ปุ่มเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะ มีไฟขึ้นตรงนี้ครับผม แล้วไงต่อ ฮะ คืออะไรอะ เฮ้ย System ระบบกำลังทำงาน เอ๊ะ ใครอะ เฮ้ย System down Opening gate Goodbye คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ ผมทำอะไรผิดไหมเนี่ย ฮะ หรือว่า ทางออกของเราครับ ทางออกจริงหรือเปล่าเนี่ย ออกไปได้จริงหรอ เอาเชื่อมันแล้วกันครับ ฮะ มันไม่ใช่เว้ย ใช่ไหมหรือว่ามันใช่ทางออกวะ ดูดิมันเป็นห้องน่ารักอีกแล้วอะ มีคนเต้นอยู่ครับ แล้วก็มี อ๋อ มันมีให้เอา มันมีให้ add เพื่อน add เพื่อนกับ Mister Ghost ครับ อ๋อ อันนี้ดูเหมือนจะเป็น map ที่ถูกสร้างโดยคนคนเดิมนะ แล้วก็ ให้เราลองไปท้าทายครับ เราผ่านด่าน Mister Ghost เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห บรรยากาศได้น่าลุกขนลุกมากเลย คนนี้คือใครเนี่ย ขอบคุณสำหรับการเล่นเกมของฉันนะ หากคุณสนุกกับมันโปรดออกจากเกมและสนับสนุนตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณตรวจสอบเกมทั้งหมดของฉันอะไรเนี่ย แปลอะไรวะเนี่ย โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบหนึ่งกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดจอดี้มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะ สวัสดี ครับ
We gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.